ทุกคนครับขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อที่หมาผมจะได้รอดจากการโดนทำร้าย
ฮ่าตายซะ
ไอ้นี่มันฆ่าหมาผมทุกคน
เซนครับ Official
ไม่นะเจ้าตู่หมาที่รักของฉันเจ้าตู่แกเมื่อไหร่จะกลับมา มันเป็นเพราะเจ้านั่นแน่เลยปีศาจแกขโมยเจ้าตู่ของฉันไป ฉันยังจำวันนั้นได้วันที่แกเอาหมาฉันไป
เฮ้ยเฮ้ยหมาของไอ้เจ้านั่นนี่มันน่ารักจริงๆเลย ไปขโมยดีกว่า นี่มาแล้วเสร็จฉันแหละ เชือกอยู่นะนี่นี่แพ้อยู่ในตัวให้ไปกลับบ้านกันเถอะเจ้าหมาน้อย
เฮ้ยนั่นแหละตั้งแต่วันนั้น เราก็ไม่ได้เจอเจ้าตู่อีกเลยเจ้าตู่เอ้ยไอ้พวกแกเฮ้ย
อะไร
อย่ามาทำเสแสร้งนะเว้ยเมื่อไหร่จะเอาหมาฉันคืนฮะ
หมาเกอะไรฉันไม่รู้เรื่องเลย
แต่มันทำไปไม่รู้เรื่องนะเว้ย
เออ
ได้เดี๋ยว โอเคเราต้องมั่นใจมันได้ยินได้เดี๋ยววันนี้แหละเราจะบุกรุกไปบ้านมันเพื่อที่เราจะไปเอาหมาเราคืน แกโดนแน่เถอะไอ้ เจ้า ปีศาจเฮ้ยมืดเลยเว้ยเฮ้ยเราจะนำมันไปไหนวะเนี่ยเปิดประตูทิ้งไว้ด้วยอย่าบอกนะว่านั่นเป็นทางลงที่ลงไปข้างล่างแน่เลยอ่ะโอ้ยมันน่าจะอยู่ข้างล่างโอเคเรารีบทำทุกอย่างก่อนที่มันจะลุกขึ้นมาเจอเราดีกว่าโอเคเราต้องรีบขุดดินเพื่อที่เราจะต่อบล็อกไปบ้านมันโอ้ยนี่แหละสุดยอดจริงเลยเรานี้เราต่อจากข้างบนไปเลยแล้วกันนะขุดดินให้หมดขุดดินให้หมดเรียบร้อยเฮ้ยกล่องอะไรวะเนี่ยเปิดก่อนเลยชึบเฮ้ยชุดหมูเหรอชุดหมูใส่หมูก็เฮ้ยนี่มันชุดหมูนี่หว่าเนี่ย pig iron เดี๋ยวทำไมเสื้อเกราะมาแตกรัวเลยอะเฮ้ยเอาแตกเฮ้ยชุดอะไรวะเนี่ยกูว่าจะเป็นชุดที่โอ้โหความทนทานมันน้อยมากเลยอะชุดอะไรวะเนี่ยช่างมันเถอะอย่างน้อยมันก็มีหนวดแล้วก็มีเป็น stone แล้วก็มีเป็นกระทาเดี๋ยวลองใช้กระทาหน่อยกระทาใช้ไงเนี่ยเฮ้ย กระทาโคตรเท่โอเครีบขุดดินดีกว่ามีอะไรข้างล่างไหมเนี่ยไม่น่าจะมีละรีบขุดก่อนแล้วก็ต่อบล็อกไปบ้านมันก่อนที่มันจะ ขึ้นมาข้างบนหวังว่า15บล็อกที่เหลือน่าจะพอนะสำหรับการต่อไปหาไอ้เจ้าปีศาจแกโดนแน่เฮ้ยฉันต้องฆ่าแกให้ได้เลยมาโถเอ้ย3 2 1เฮ้ยโดดถึงไหมวะเนี่ยโอเคลองโดดดูก่อนแล้วกันฮึบฮึบโอ้ยโดดถึงด้วยโดดกลับไม่รู้โดดไงช่างมันโอเคทิ้งพวกไปเลยไปต่อเฮ้ยอันนี้มีกล่องเฮ้ยเอามีชุดเหล็กอยู่นี่ว่ะเอาชุดหมูมันก็โอเคนั้นให้มันพังก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยนั่นโอ้โหดูบ้านดิบ้านยังหรูเลยเป็นเพชรด้วยนี่เปิดประตูทิ้งไว้จริงด้วยไปลงไปก่อนแล้วกันโอเคมาชึบ spawn point คืออะไรไม่รู้กดก่อนแล้วกันเพชรหนึ่งอะไรมีคำถามด้วยเหรอเพชร1บล็อกต้องใช้เพชรธรรมดากี่เม็ดถึงจะ craft ได้คนดูช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับคนดูคิดว่าเพชร1บล็อกเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่เม็ดครับระหว่าง9เม็ดกับ8เม็ดเพชร1บล็อกเหรอในกล่อง craft เนี่ยนะกล่องสมมตินี่คือกล่อง craft เราต้องใช้เพชรอ๋อเราต้องวางทั้งหมดเนี่ยใช่ไหม ใช่ทั้งหมดตั้ง9เม็ดถูกต้องทุกคน เฮ้ยรอดตายว่ะโอเคต่อไปนายกไทยนิสัยดีไหม คนดูช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครสถานตั้งคำถามวะเนี่ยดีหรือไม่ดีทุกคน ไม่ <laughs> ถูกเฉยว่ะเว้ยทำงานดีเฮ้ยมีเงินด้วยว่ะในนี้ใครว่าสรรหาวางเงินไว้ในนี้น่ะสุดยอดเสียงอะไรจิ๊บจิ๊บเสียงนกหรือค้างคาวค้างคาวนี่ว่ะโอ๊ยโอ๊ยอู้อู้ชิตตัวอะไรวะเนี่ยไม่รู้ตัวอะไรแต่รู้เราจะฆ่ามันนี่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 อุ้ยอุ้ยมันกลัวมันกลัวมันกลัวมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บนี่นี่นี่มาดิเข้ามาดิเข้ามาดินี่กระทาเวทอุ้ยกระทาเวทน่ากลัวมากสุดยอดมากมาดิไอ้เจ้าปีศาจมาดิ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 นี่ดูกระทาเวทมันมึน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 มันเข้ามาหาเราไม่ได้ทุกคนเฮ้ยมาดิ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 นี่นี่นี่มาดิถ้าเราใช้กระทาเวทอ่ะมันเข้ามาหาเราไม่ได้เลยอ่ะกระทาเวทโคตรโกงมาดิ เอาดิเอาดิมาถึงเวลาใช้ดาบ เฮ้ยเฮ้ยโหเสียงกระทาเวทน่ากลัวมากมัน drop เป็นดาบ Ender Sword กับปุ่มแล้วก็ dragon beat diamond หรอมันคืออะไรอ่ะเอาไว้ craft แน่เลยอ่ะรู้ว่าแต่กระทาเราโคตรโกงดิโกงมากกระทานี้แล้วก็มีดาบ Ender โอ้โหดาบโคตรโกงอ๋อปุ่มนี่เราต้องลงไปทางนี้แน่เลยอ่ะสงสัยปีศาจตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นคนเฝ้าประตูหรือเฝ้าปุ่มโอเคเปิดประตูครับเรียบร้อยไปอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกเราต้องหาปุ่มปุ่มหนึ่งแน่เลยใช่ไหมเนี่ยโอเคหาเลยโอ้โหแล้วปุ่มไหนเนี่ยโอเคเราจะลากจากตรงนี้ไปนู่นแล้วก็ไปนี่แล้วกันนะน่าจะโอเคสุดๆไปเลยโอเคไล่หาปุ่มไปชึบชึบ หรือใครจะรู้ว่าปุ่มไหนหรือว่ามันจะมีแอบมีปุ่มอยู่ข้างๆไหมไม่มีโอเคหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีสักปุ่ม เปลี่ยนทางนี้มั้งได้ไหมชึบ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 เฮ้ยเอาเฮ้ยถูกปุ่มด้วยเมื่อกี้ปุ่มไหนวะรู้สึกจะเป็นซ้ายมือเฮ้ยมี spawn point โอเค spawn point ก่อนเฮ้ย โอ้นี่ปลากลัวนี่ว่ะโอเคเราถอดชุดไหมเราพอเราตายลาวาแล้วเกิดมาตรงนี้ง่ายๆจะได้ชุดจะได้ไม่พังโอ้โหนี่ไม่ตัวอะไรข้างล่างใช่ตัวอะไรไหมนะดูก่อนเช็คก่อน เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้เฮ้ยโอ้ยถ้าตกไปไม่ได้ตายแค่ลาวานี่ว่ะโดนปลาทูแม่กองสองเข่งฆ่าด้วยเนี่ยไปครับโดดไปเลยชึบอุ้ยโอเคเกือบไปแล้วชึบเจ้าตูฉันกำลังไปหานายนะเจ้าตูรอฉันแป๊บนึงโดดไงต่อวะต้องไปสลามโอเคชึบดึงโอเคโอ้ยเกือบโดนเหล็กนี่ทิมตาแตกโอเคตรงนี้ก็ต้องโดดไปทางนี้ต่อสลามชึบสวยงามเฮ้ย แล้วก็โดดไปชึบสวยงาม ตรงนี้ก็ต้องโดดไปทางนี้ต่อชึบ โอเคสวยงามชึบเจ้าตู รอฉันแป๊บนึงนะฉันกำลังไปหาแกเจ้าตูโอเค โอ้ยชึบโอเคโดดไปทางนี้แล้วก็โดดขึ้นบันไดโอเค โอเคโดดขึ้นบันไดต่อตรงนี้ไปชึบต่อครับไปต่อเรื่อยๆเจ้าตูฉันกำลังหาแกแล้วเอ้ยเอาให้โดดขึ้นตรงนี้ได้เฉยเลยดีเหมือนกันชึบชึบชึบโอเคไปโดดไปต่อ ถึงบล็อกแล้วโอ้ยไกลเลยนี่ว่ามีเตาพงเตาเผาด้วย ไปทางนี้ต่อแล้วก็โดดขึ้นไปตรงนี้ ตรงนี้ที่หนึ่งสวยโอ้ยตกลงไปข้างล่างนี่ฮาเลยไอ้โอ้ยกำลังพูดเลยโอ้ยเกือบไปแล้วโธโอเคชึบ ชึบโอเคชึบชึบ ชึบโอเคโอ้ยตกไปข้างล่างนี่ มีฮามีเฮงแน่นอนเลยชึบมาขึ้นมา ขึ้นมาได้อยู่ ได้อยู่โอเคขึ้นตรงนี้ได้โอเคโคตรโกงชึบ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 อุปาไปชิวๆ spawn point สวยงามโอ้โหไม่คิดทำไมเราไม่ spawn point ก่อนวะเออวะลืมคิดไปเลย ตรงนี้ยังได้ต่อถ้าเราตกไปตรงนี้เราต้องขึ้นมาบันไดตรงนี้สินะสวยงามชึบ ชึบ ชึบหรือว่าเกิดมากระโดดเก่ง ต้องไปทางนั้นทางนั้นแล้วก็ขึ้นไปทางนี้แล้วก็อ้อมไปทางนี้แล้วขึ้นนะโอ้ยยากจังวะแต่เราต้องทำเพื่อเจ้าตู เรากำลังไปหาเจ้าตูของเราโอเคสวยงามได้อยู่เตาเผาสวยงามโอเค สวยงาม ABC สวัสดีเอาต้องใช้ใยมุม8อันเพื่อแลก1รีเวอร์หรอแล้วมันเอาอันนี้หรอไม่ใช่สิแค่1อันเดี๋ยวมันต้องใช้ทั้งหมด8อันหรอ เอาหาจากไหนวะเนี่ย ในกล่องแน่เลยกล่องที่เรามาแน่เลยลองดูก่อนทุกคน เฮ้ยนี่ไง1อันสวยงามครับ2อันนี่ไงต้องเปิดไปเรื่อย3อันเอา แล้วกล่องหมดแล้วอ่ะอ๋อนี่ไงในเตาเผามีเหรอเนี่ย สวยงามครับในเตาเผามีอีกโอเค5อันแล้วก็6อันสวยงาม อันที่7เรียบร้อย อันที่8เรียบร้อยนี่ครบ8อันแล้วอ๋ออันนี้ไม่ต้องเอาตรงนี้ไม่ต้องเอาสินะ8อันเอาไปแลกไปในนี้เรียบร้อยได้ปุ่ม1อันครับเปิดตัวฮะแล้วก็ทำการโดดไปกดชิป โอ้ยกดไม่ผ่านโอเคฆ่าตัวตายเลยเพื่อจะขึ้นไปข้างบนอ้อยอ้อยอ้อย ไปโดดต่อไปทุกคนชึบอุ้ยเกือบตกโอเคมาตรงนี้ก่อนชึบสวยงามอุ้ยรู้สึกเหมือนฝนฟ้าอากาศจะตกด้วยข้างนอกโอเคช่างมันเถอะเราไม่สนใจอยู่แล้วเพราะเราจะช่วยไอ้ตูหมายถึงว่าน้องตูสัตว์เลี้ยงเราโอเคโดดไปกึบชึบชึบโดดไปสวยงามโดดไปสวยงามได้อยู่โอเคไปเราต้องโอเคเราเปิดประตูตรงนู้นเลยตรงนู้นเลยดีกว่าไปเลยโดดไปแบบชิวๆแบบชิวๆโอ้ยตรงกล่องมันกดชิปไม่ได้ดีกว่าลืมไปโดดข้ามแบบสวยๆสวยงามก็ทำการกดชิปฮึบโอ้ยรอดเว้ยสวยงามเว้ยโอเคต่อไปเป็นบล็อกแอมมรกตตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคชึบสวยงามชึบสวยงามชึบอีกทีหนึ่งสวยไอ้ไอ้ โอ้โอ้โอ้โตโคตรไกลโอเคโอเคกลับไปก่อนโอ้ยโดดกลับอย่างไกลเลยเดี๋ยวทุกคนไหนๆก็จะถึงข้างบนแล้วโอเคใส่ชุดเลยแล้วกันนะไม่กลัวตายแล้วเพราะเราไม่ตกแน่นอน 100% เลยนะฮะแต่ว่าชุดหมูน่าจะดีกว่าโอเคใส่ชุดหมูชุดหมูน่าถึกกว่าปะชุดหมูไม่เอาอ่ะอันนี้ถึกกว่านะตรงนี้นี่8นี่4โอเคชุดเหล็กถึกกว่าไปต่อแล้วหน้าเราทำไมมันมีดาบโอเคดาบโอเคไปต่อครับชึบประมาณนี้แล้วก็โดดไปชึบมันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายมากก็กลางๆอยู่แต่เราห้ามพลาดถ้าพลาดคือเราตายเราช่วยตู่ช้าแน่โอเคสวยงามอุ้ยตรงนี้โดดยากนะต่อไปหัวจะติดบล็อกไหมวะเนี่ยไม่น่าติดชึบโอเคไม่ติดจริงด้วยชึบ ABC ฉันไปแล้วนะเจอกันนะเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบสวยงามชึบสวยงามชึบโอ้ย TP teleport สินะโอเคกลับไปที่เดิมชึบเฮ้ยเอ้ยด่านใหม่นี่ว่าตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยหน้าตาเหมือน เหมือนกวางเรนเดียร์ตายสักหนึ่ง มีสองตัวนี่หว่านึกว่ามีตัวเดียวเฮ้ยอ๋อมันแยกร่างมาแยกร่างมาดิมาดิมาดิมี skill แยกร่างด้วยเหรอแกมาดิ เดี๋ยวเราดาบใหม่ไว้ดาบ Ender อันนี้เป็นกล่องเฮ้ย อ๋ออันนี้มีของโหดอยู่นี่หว่าโอเคใส่ก่อนเลย ชุดอะไรไม่รู้กับดาบโคตรเทพมาดิ ของใหม่แล้วมาดิอุ้ยทีเดียวตายเลยเหรอโคตรเวอร์อ่ะทุกคนโอ้ยมาดิวะมาดิมาดิใช้กระทาก่อน ข้างล่างเหมือนจะมีบอสชุดเหล็กเดี๋ยวมาดิอุ้ยข้างล่างนี่ใครเนี่ยอัศวินดำอัศวินรัตติการฆ่ามันนี่นี่มาดิเดี๋ยวฆ่ากวางเดี๋ยวกวางมันน่าจะกวนตีนกว่าไอ้กวาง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 กวางไอ้กวางเรียบร้อยกวางตายหนึ่งข้างคาวข้างคาวข้างคาวมันก่อนโอเค เหลือแบบบอสเหลือแต่บอสเหลือแต่บอสใหญ่มาดิบอสใหญ่มาดิมาดิมาดินี่นี่เข้ามามาดิ มาดิมาดิมาดิไอ้บอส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 บอสอัศวินเหล็กอัศวินดำมาดิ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 นี่กูตียากเว้ยทีนี้มันโคตรถึกโคตรถึกมากถึกมากถึกโคตรโคตรเลยถึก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 โคตรถึกโอ้ โห กว่าจะตายโคตรถึกเลยเฮ้ยมันยังหมดเลยเลยชั้นหนึ่งเลยเนี่ยโอเคลงไปก่อนแล้วกัน มาเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย แกเป็นคนขโมยหมาฉันไปใช่ไหมฮะเจ้าปีศาจ
คงบอกไม่ได้หรอถ้าฉันจะบอกนายต้องชนะเช่นก่อน
เฮ้ยแล้วแกสัญญาไหมถ้าฉันชนะแกได้แกต้องบอกว่าตูอยู่ไหน
ได้เลยชื่อคนแบบมงคลเลย
พร้อม
เอ้ยนายนายนายเล่นเอ้ย อ๋อไม่ได้ขยับไม่ได้เอ้ย
ฮ่าฉันว่าแล้วกระทาฉันเนี่ยมันโหดจริงๆด้วยมันทำให้แกขยับไม่ได้เจ้าปีศาจเฮ้ยมาดิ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 
ฉันละ
แกขยับไม่ได้แกโดนติดสตันไปซะ โดนติดสตันไปซะนี่นี่ขยับไม่ได้ ฮ่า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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระทามันลั่นเองกระทามันลั่นเองสวยงามอุ้ยแต่ฉันกระโดดไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ยติด slowness ติดโอเคได้อยู่โอ้ยในกล่องนี้มีแร่ด้วยสวยงามเอ้ยแล้วมันไปไหนวะเนี่ยฉันต้องลืมไปว่าเรามันหาเจ้าตู่นี่ว่ะเฮ้ย
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยแกยังไม่ตายเลยเนี่ยเอา
จะ จะขอโทษฉันเอาหมานายไปไว้หลังเกาะตั้งนานแล้วฉันเอามาคืนตั้งนานฉันแค่เอามาดูมันน่ารักเฉยๆนะ
ว่าไง เอา อ๋อนี่แกเอาที่วันนั้นที่แกเผลอเอาหมาฉันไปเนี่ยแกแค่เอาไปเลี้ยงเล่นเหรอ
ใช่แล้วแหละเห็นมันน่ารักดีแต่ชื่อค่อนข้างจะนะ
เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนตอนนี้หลังเกาะฉันเหรอ
ใช่ใช่อยู่หลังเกาะนายเลย
ลบ ฉันรีบไปรีบไปรีบไปโถ่เอ้ยนวดฉันขอโทษละกันที่ทำลายลูกน้องแกจนหมดนะแล้วก็เมื่อกี้นะฉันคิดว่าถ้าฉันฆ่าแกได้ฉันจะกลับไประเบิดเกาะแกหมดเลยแต่ฉันไม่ทำละ
เออ โอ้ โหเกือบได้ไงบ้านฉัน
อ๋อนั่นฉันไปก่อนนะเฮ้ยโอเคเราเป็น
บายบายเจอกันเจอกัน
friendly เราคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อเกาะกันนะ
ได้ได้เลยได้เลย
โอเคโอเคโอเคว้ายอะไรวะเนี่ยมันเอาหมาเราไปคืนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอยู่หลังเกาะเราเอ้าเราไม่เห็นรู้เลยวะชึบโอเควางเรียบร้อยไปโดดกลับไปหาเจ้าตู่ดีกว่าอยู่หลังเกาะเราจริงเหรอทำไมเราไม่เห็นรู้เลยวะโอเคฮึบฮึบ โอเคสวยงามโดดผ่านเว้ยโอเคเจ้าตู่ที่กลับมาแล้วเจ้าตู่เอ้าอยู่นี่จริงด้วยเอ้าทำไมฉันไม่รู้เลยวะเนี่ย พวกฉันหายไปแล้วสินะเอ้ยเดี๋ยวหมูต้นไม้ฉันมีอะไรปะน่ะ เฮ้ยเห็นอะไรไหมเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันหมู่คนป่านี่ว่ะจะบอกว่าครั้งหน้าเราจะเจอคนป่ามาฆ่าเราแน่เลยหรือว่าทำอะไรกับเราแน่เลยปะเนี่ยนี่มันหมู่คนป่าแล้วมันมาได้ไงวะเนี่ยไม่รู้ใส่ไปก่อนเพื่อเท่ดิเฮ้ยเจ้าตูที่กลับมาแล้วเจ้าตูเฮ้ยแต่ว่า ฉันบอกว่าฉันจะเป็นเพื่อนกับเจ้านั่นใช่ไหมแต่ว่า เงินที่ฉันเอามามันเยอะไปไหมน่าจะไม่เยอะหรอกนะฉันแค่ยืมมาแล้วกัน
เฮ้ยเงินจะหายหมดเลยด้วยว่ะ ไอ้เจ้านั่นมันเอาเงินฉันไป